ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับพวกคุณ สวัสดีเพื่อนที่รัก ถึงเวลาแล้วที่จะมาพูดคุยกับพวกคุณ เพราะพวกเรามีอะไรอีกมากมายที่จะบอก พวกเราได้ยินคำถามจากแผ่นดินโลก ซึ่งพวกเขากำลังโกรธเกรี้ยว พวกเราที่อยู่ในมิติที่สูงกว่า เป็นเพราะพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกคุณ รวมไปถึงโลกอารยธรรม ทุกอย่างดูช่างทารุณและหยาบคาย ซึ่งพวกเราจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้าย พวกคุณคาดหวังว่าจะดีขึ้นมากในปีใหม่นี้ ก็ใช่นะ พวกเราบอกพวกคุณว่าปีนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่พวกคุณปรารถนา อย่างไรก็ตาม พวกเรายังบอกด้วยว่าจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยในระหว่างเส้นทางไปสู่ความสุขในที่สุด พวกคุณกำลังเผชิญกับการกระทบกระทั่ง และไม่มีหนทางใดที่พวกเราจะสามารถทำให้กระบวนการนี้ง่ายขึ้นสำหรับพวกคุณ พวกเราขอรับรองว่าการฝึกฝนอบรมขั้นสูงนี้ เพื่อเตรียมให้พร้อมสำหรับชีวิตที่ต้องมีทั้งสุขทุกข์ปนเปกันไป และไม่มีอะไรที่จะมาขวางทางคลื่นความถี่ของแสงสว่างและความมืดที่พวกคุณไม่สามารถจัดการได้ พวกเราศรัทธาในตัวของพวกคุณ พวกเรารู้ว่าบททดสอบนี้มันไม่ได้ถูกวางผิดที่ เมื่อพวกคุณได้ยินภารกิจนี้ครั้งแรก พวกคุณได้รับแจ้งว่าจะมีการฝึกอบรมอย่างเข้มงวด เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการได้รับมอบหมายนี้แล้ว ตอนนี้พวกคุณเข้าใจขอบเขตของการมอบหมายนี้ และพวกคุณก็หวังว่าจะมีสิ่งที่จะนำพาตัวเองและคนอื่นไปสู่ข้อสรุปในเชิงบวก พวกคุณอยู่ที่นี่เพื่อเพิ่มความถี่บนโลก และกำลังทำงานได้เป็นอย่างดี โดยไม่ต้องสงสัยเลย แต่จะมีช่วงเวลาที่พวกคุณจะก้าวไปข้างหน้า1ก้าว และต้องถอยหลังกลับอีก2ก้าว นั่นคือธรรมชาติของความก้าวหน้า ในบางครั้งมันไม่ได้เป็นเชิงเส้นเสมอไป มันเกิดขึ้นได้อย่างลงตัว เมื่อพวกคุณเริ่มต้นก้าวเดิน ดังนั้นใช้ชีวิตของพวกคุณ และดำเนินการต่อไป ให้รู้ว่าพวกเรารู้ว่าพวกคุณมีสิ่งที่ต้องทำ พวกคุณเป็นสมาชิกในครอบครัวที่รักของพวกเรา แต่พวกคุณยังต้องดำรงอยู่ในขณะที่พวกคุณหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณไป พวกคุณไม่สามารถได้ยินเสียงของจิตวิญญาณอย่างที่เคยเป็น พวกคุณไม่รู้ว่ากำลังจะไปทิศทางไหน ใช่ เพราะพวกคุณได้สวมม่านพรางแห่งความหลงลืม แต่งานของพวกเราคือ การช่วยให้พวกคุณจดจำให้ได้ และกระตุ้นให้พวกคุณไปในทิศทางที่พวกคุณได้เคยเหยียบย่ำมา พวกเราเฝ้าดูด้วยความรักความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในตัวของลูกเรือภาคพื้นดินของพวกเรา พวกคุณแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบ โดยการเปล่งประกายแสงสว่างที่สดใส เพื่อนำทาง ขณะมีพวกเรานำอยู่ข้างหน้า พวกเราเป็นครอบครัวจากดวงดาราของพวกคุณ ช่วยให้พวกคุณทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นคือ วิธีที่แสดงให้เห็นว่าพวกเรารักพวกคุณ ในขณะที่พวกเราได้เฝ้ามองในสิ่งที่พวกคุณทำมัน พวกเราคือ Arcturian